สวัสดีครับ สำหรับท่านลูกค้าที่เช่าเครื่อง PS4 กับทาง AJ นะครับผมวันนี้ทางร้านจะมาสอนวิธีการปิดเครื่องที่ถูกต้องให้กับทางคุณลูกค้านะครับผม วิธีการนะครับ นำจอยใดจอยหนึ่งนะครับที่เชื่อมต่ออยู่กับเครื่อง PS4 นะครับผม กดที่รูป PlayStation ตรงจอยนะครับค้างไว้สักพักหนึ่งครับ จะเจอเมนูนี้นะครับ เลือกไปที่โหมดพลังงานครับผม และเลือกมาที่ปิด PS4 ครับ แล้วกด O ได้เลยครับ เท่านี้ครับผมวิธีการปิดเครื่อง PlayStation แบบถูกต้องนะครับผมสำหรับคุณลูกค้าที่ ไม่ได้ปิดแบบถูกต้องนะครับผมมันจะทำให้ตัวเครื่องมีปัญหาหรือว่าไม่สามารถที่จะเปิดการใช้งานได้อีกนะครับผมทางนี้ทางร้านจะคิดมูลค่าความเสียหายจากการที่ตัวเครื่องเปิดใช้งานไม่ได้หรือว่ามีอะไรเสียหายนะครับผมซึ่งเราจะแจ้งไว้ที่ ใน ข้อความในสัญญาอยู่แล้วนะครับผมโอเคครับยังไงขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ